อัดคลิปใหม่อีกแล้วนะครับ ผมเบื่อแล้วในการอัดคลิปใหม่ รอบนี้เออ อัดสักหนึ่งนาทีพอ เห็นไหมไม่ว่าสิบมันต้องสิบนาทีเลยนะที่ผมอัด ก็ถือมีเสียงแรงมากเลย ผมอัดไปสิบเอ็ดนาที อารมณ์มันเกินมาแล้วห้านาทีทำไมอารมณ์มันโกงกันนะ เอาคลิปหายทุกเวลาเลย แค่หนึ่งนาทีจะต่ออยู่แล้วเนี่ย อืม ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหายอีก